อ่า ทำไมไม่เอาปฏิทินไปห้อยไว้อยู่บ้านนะ
มันรถไปที่ที่สุดแล้ว
เนี่ย มันต้องไปห้อยไว้อยู่บ้านดิ ห้อยไว้ไม่เหมือนใครเลยดีแม็กเนี่ยโอ้ย ห้อยปฏิทินไว้อยู่หน้ารถเอาไปยืนอยู่ข้างๆรถหน่อยสิ อ่า อืม วันนี้จะมาหาพี่เอกกี่รอบวันนี้
มารอบเดียว
ฮะ นี่ล่ะของเดียวให้หรือยังเมื่อกี้
อืม
นี่เด้ จัดให้แล้วนะ
แต่แล้ว
อืม เอาไว้ใต้เบาะแล้วใช่ไหม
เอาแล้ว
นี่แหละเทคนิคการไว้ปฏิทินของดีแม็กไม่เหมือนใคร ห้อยไว้หน้ารถเลยใครอยากมาดูวันที่ก็มาดูหน้ารถ ใช่ไหม อืมก่อนห้อยไว้หน้ารถเลยปฏิทินโอ้สุดยอดดีดีแม็ก เมื่อวานดีแม็กมาหาพี่ เกือบสิบรอบเนาะ
สิบรอบ
สิบรอบโอ้
สิบสิบกว่ารอบ
อันนี้คือรอบแรก
สิบกว่ารอบ
ฮะ สิบกว่ารอบ เมืองแต่ละพี่น้องเทคนิคการห้อยปฏิทินของดีแม็ก ห้อยไว้หน้ารถเลยเนาะ เสียไว้ยังสี่ตลอดเลยวะ
เอาไว้ตลอดเลย
โอ้โหสุดยอด
ไม่มอบเลย
อ่ะจุ๊บๆหน่อยบ๊ายบาย
ไม่มอง
อืม